มากินด้วยกันนะพี่จะว่าแล้วนะ อิ่มแล้ว อิ่มยังน้อง โอ้โหทำไมปลาดุกมันใหญ่กว่าเพื่อน
หว่านลงไปเลยลูก บ่อนี้ปลาเยอะน้องกำลังโต นี่หว่านมาไกลๆสิลูกน้องไม่ไปนะนั่นหว่านมาแถวพี่
มันกลัวเหรอ
ใช่ เออเห็นไหม เนี่ยหว่านมาตรงปลาดุกนี่อู้ปลาดุกกำลังโต เห็นไหมกินเก่งมากเลยโยนลงมาลูก ตรงเนี้ยไกลๆนี่ นี่แถวเนี้ยน้องอยู่แถวเนี้ยลูกเห็นไหม นี่แถวนี้ลูก นี่เบิ้งมือแม่อย่าวานขึ้นถึงอันนั้นเดี๋ยวหมดมันจะมา เออแถวนั้นแหละลูกใช่ใช่ โอเคลูกมานี่ทีนี้มาฝั่งนี้
เรามากินด้วยกันนะ
มันต้องเอามาตรงนี้นี่ น้ำหนึ่งโยนมาแถวนี้ อย่าขึ้นฟาง โยนลงกลางน้ำเจ้าลูก เออ บ่อนี่กินเก่งแห้ง
ไม่แย่งหนึ่งถือได้ไหมโอ้ผมถือหนึ่งถือ
เดี๋ยวค่อยไปตักมาใหม่
ตอนเด็ก กำลังมา
วานลงมาเลยลูก อย่าวานขึ้นคลองพ่อเพราะว่าเดี๋ยวหมดมา น้องหิวใหญ่เลย
นี่ค่ะพี่น้ำฟ้ากับพี่น้ำหนึ่งกำลังว่า แค่เบิ้ลเลย
เทไกลๆเทไกลๆเทไกลๆคลองโอ้ยมันสิไง
ไม่ อ้า
โอ้คนได้สิตก
หนึ่งน่ะเกลือ
จังเกลืออีกก็ได้ลูกจังไปเอามาอีก
นี่ มันนอนอยู่สวนหลังบ้านนะคะ เอาบรรยากาศรอบๆสวนหลังบ้านมาให้ดูจ้า ต้นกล้วย ต้นบักม่วง ชิงช้า ต้นบักพร้าว บ่อปลานะคะ แล้วก็พืชผักสวนครัวจ้า อันนี้ตัวเล็กกำลังเล่นสไลเดอร์นะคะ นี่ก็เป็นวาวนกอินทรีนะคะ คุณพ่อบ้านเพิ่นเอามาห้อยไล่กาจ้ะ กามักบินมาวนปลาหลายก็เลยลองซื้อวาวนกอินทรีมาแขวนไว้ห้อยนะคะ เป็นจั่งใดคะ คือนกอินทรีอีหลีบ่นี่มื้อนี้ก็ลมดีอากาศดีนะคะ นกอินทรีก็ทำหน้าที่บินว่อนอยู่เทิงฟ้าเลยจ้ะนะคะซื้อมาไว้สองตัวเด้อจ้านี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ติดไว้บ่อแรกเนาะค่ะนี่ก็เพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นเนาะทำหน้าที่ไปเรื่อยๆนั่นแหละจ้ะกาก็เที่ยวมาจอบอยู่เด้นี่ก็เบิ่งเอาว่าจักสิได้จักมื้อเนาะค่ะเนาะลมดีแฮงลมดีแฮงพัดแฮงเด้อว่านกอินทรีนี่